ธรรมะที่เป็น อภิธรรมเป็นธรรมอันยิ่งนี้ พระอาจารย์พูดทุกเทปเลย พระอาจารย์ไม่ได้พูดธรรมะที่มันต่ำกว่านี้เลย พูดแต่อภิธรรมตลอด อภิธรรมคืออะไร คือธรรมอันยิ่ง ธรรมอันยิ่งคืออะไร ธรรมอันยิ่งคือการที่เห็นว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เลย เห็นไหม เห็นธรรมอันยิ่งไหม มันไม่ใช่วิสัยของผู้ที่มืดบอดจะเข้าใจได้นะ แต่ถ้าปรารถนาเนี่ยเราฟังบ่อยๆมันจะเข้าใจได้ โดยการที่พวกเราน้อมจิตฟังอย่าคิดอย่าจำนี่บอกหลายครั้ง พวกเราต้องตั้งสัจจะปรารถนา เหมือนเราปรารถนาจะไปพระนิพพานเราต้องตั้งก่อนว่าจะไป และไปตอนนี้ด้วย